โอ้โห ตัวอะไรครับเนี่ยอื้อหืออ่า
กัปตันอเมริกา
กัปตันอเมริกาช่วยหาคำตอบให้หน่อยได้ไหมครับ
โอเคค่ะ
โอเคอ่ะดูซิแม่ต้องการผลลัพธ์แปดแม่มีสี่มาให้ เพราะฉะนั้นน้องผาต้องเติมตัวเลขในช่อง
สี่
ข้อต่อไปเลยครับ
บาชเลน
เก่งมากครับกัปตันอเมริกา ข้อสุดท้ายครับแม่ต้องการเก้ามีให้มีห้ามาให้ โอ้โห ตอบอย่างไวนะครับ ขอบคุณมากครับกัปตันอเมริกา รอโจทย์รอบถัดไปนะครับ <laughs> อเมริกา ต่อไปจะแปลงร่างเป็นตัวอะไรดีครับ
ผู้คุมครับ
โอเคได้เลยครับ ไปแปลงร่างเลยครับ เดี๋ยวขอทำโจทย์แป๊บนึงครับ